เช้านี้นะคะเราก็ลงมาทานอาหารเช้าตอนประมาณ 7:30 เขาก็จะมีข้าวผัดข้าวต้มนะคะ มีไข่ลวก แล้วก็มีขนมปัง มีแจม มี น้ำฟรีคนละ1แก้วของเราก็เลือกเป็น โกโก้ โอวัลตินเออใช่
โอวัลติน
ข้าวต้มก็อร่อยมาก ข้าวเมื่อคืนก็อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง น่าจะกลับไปน้ำหนักขึ้นอีก5โล
ใช่เนาะอันตรายอันตราย กินข้าวเสร็จแล้วก็เราจะไปคาเฟ่น่าจะเห็นแม่กำปองใช่
วิวแม่กำปองทั้งหมดอ่ะ
โอเค
เป็นห่วงหินเจ้า
ครับ อืม
หนูอย่าดูนานนะลูก เดี๋ยวกลายเป็นหาทองดีจับไหม หินธรรมดา ส่วนหัวลำตัวตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าสิงโตนำโชคเจ้าข้างหลังนี้ท้อง นี่เป็นขาหลังเนาะนี่ท้องหัวมือด้านนี้ ช้างค่ะ
อืมใช่ค่ะใช่
ช้างนอน
อ่า
อันนี้มาได้ไหม
เข้าไปใกล้ๆค่ะ
กลัวจะลื่น
ลองหัวเลยค่ะ เที่ยวสะดวกมุดสบายค่ะเอ็กซ์ไซส์ในตัวค่ะ เหยียบตรงร่องขึ้นมาเลยนะ
รักมาก
โอ้
อืม
แล้วซิตี้พิลาใช่
ใช่
คนลำเค็ญอีก200 ปีชนเขาแล้วลูก ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อีก200 ปีหนูมาเที่ยวใหม่ เดี๋ยวป้าอยู่ตรงนี้ส่องไฟให้
โอ้ย
จะนัดเจอกัน200 ปี ตรงนี้เจ้าอันนี้เป็นหินมะละกอเจ้า มะละกอจ้า มะละกอพันโกโก้ กินไม่ได้ยังไม่สุกค่ะหนู
ใช่ <laughs> ไปสุด
ด้านบน ได้ เป็นหินที่ขาวที่สุดของถ้ำ จะลงมาให้เหยียบ อันนี้หางนะ หางพวงใหญ่
Chicken
อืม
head
อ๋อใช่ใช่ใช่
body legs แล้วก็
ไก่
ใช่เหมือนมาก
เป็นธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนไก่ 80% เลยเจ้า
อ๋อ
ลงมาถ้ำข้างล่างแอร์โล่งเลยเจ้า
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้วกำลังเดินไปที่ถ้ำพระนอนนะคะ ถ้ำนี้เนี่ยคือเขาจะมีไฟฟ้าแล้วแต่ว่าที่เราไปเดินเมื่อกี้700กว่าเมตรอะ
อืม
เมื่อกี้คือเป็นถ้ำที่ไม่มีไฟฟ้าเลยต้องให้ไกด์หรือว่ามัคคุเทศก์นำทางเท่านั้นเนาะก็จะมีค่าบริการตะเกียงเนาะแลมป์
อืม
200 บาทแล้วก็ ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าเราจะ ให้กำลังใจพี่เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยให้เป็นทริป
โอเค แล้วก็ได้ที่ตกใจว่ามีไก่
อ๋อแล้วก็
อันนี้ ไก่จริง
อีกจุดหนึ่งก็คือหินไก่
ๆใช่
ไก่ฟ้าเนาะเขาเรียกว่าไก่ฟ้า ก็คือเหมือนไก่มากตัวใหญ่มากเนาะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าแบบธรรมชาติทำได้ขนาดนี้
อืม
สวยมากเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับออกไปทางเดิมนะคะ อาหารมาแล้ว นานมาก
<laughs> ใช่
อันนี้ปลาทับทิม3รสค่ะ แล้วก็อันนี้ยำ3กรอบแล้วก็บรอกโคลีผัดกุ้ง
โอเคいただきます。
いただきます。อืม อืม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  อืม อืมอืม
ไปไปกัน
ตอนนี้นะคะเรามาที่บ้านต้นไม้แม่แมะนะคะ เรามาพักกัน1คืน ราคาห้องพักต่อคืนเนี่ยคือ 1,800 บาทเนาะ มากัน2คนก็คือคนละ 900 บาท แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่น้ำตกกันค่ะ
หมา ก็ไปนะคะ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลำธารแล้วนะคะ เดินมาไม่ไกลจริงๆด้วย แต่ว่าเป็น
ใช่
step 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 step
อืมอืม
แล้วก็ตอนลงอ่ะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนขึ้นน่ะจะเหนื่อยมากหรือเปล่าเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปแวะถ่ายรูปตรงสะพานตรงนู้น
โอเค
อาหารเย็นนะครับ อาหารอร่อยนะ
ใช่อร่อยมาก
เป็นอาหารแบบว่าบ้านๆแต่ว่าอร่อย
อืม
Oh my goodness จริงเหรอ
ขอโทษนะเมจิ ได้จิโชคดีมาก
Morning ค่ะทุกคน Morning from บ้านต้นไม้แม่แมะนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเราเข้ามาเช็คอินประมาณ 4 โมงเย็นเนาะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแบบคุยกันอย่างนี้เลยเนาะ เพราะว่ากำลังอินกับบรรยากาศมากๆเนาะ เราอะเคยแชร์ที่นี่ไว้ตั้งแต่ปี 2017 เนาะ แล้วก็ปีนี้ 2022 เพิ่งจะได้มาแบบ My dream come true มากอะ แล้วก็คือมันแบบมันดีมากจริงๆอะค่ะ แล้วก็ห้องที่เราได้พักนะคะ ก็คือห้องหมายเลข1ที่บ้านต้นไม้นะคะ ก็คือห้องที่เราอะดูรีวิวมาเลย ที่นี่เขาก็มีที่แบบเหมือนถ่ายรูปเยอะ แล้วก็มีที่ให้นั่งรีแลกซ์อะไรเงี้ยที่ชั้น2เนาะ แล้วก็ชั้นข้างล่างเนี่ยก็เป็นระเบียง สามารถออกไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างงี้ได้ ตอนเย็นนะคะ อาหารเขาจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีข้าวต้ม มีไข่ต้ม ไข่ลวก แล้วก็มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีโอวัลติน มีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยปกติเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเช็คเอาท์แล้ว แล้วก็วันนี้จะเป็นทริปที่ไปเที่ยววัดในเมืองกัน วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุทันใจนะคะ แล้วก็วัดพระเจ้าทันใจ เอ๊ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลากันไปด้วยบรรยากาศข้างหลังนี้ บ๊ายบาย